เลย นี่ผิดนะ แรกๆคุณอาจจะมีความสุขบริวารเยอะพออายุมากขึ้นมากขึ้น อุปสรรคเริ่มมากมายการไม่คล่องตัวเหมือนเดิมแล้วการทำมาหากินไม่คล่องอาจจะเจ้าที่รัฐหรืออะไรก็แล้วแต่การเมืองเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนค่ายอะไร คุณหากินลำบาก เคยใช้ชีวิตแบบเดิมๆมามีความสุขโอ้หน้าใหญ่ใจโต พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บ ไอ้นู่นก็ติดไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เห็นไหมคุณก็พบความเครียด ไม่มีความสุข เนี่ยไม่เชื่อลองประเมินตัวเองดูแล้วกัน อย่างค้ายาบ้าอย่างนี้ แรกๆโอ้รวยหรูหราไปซื้อบ้านซื้อรถที5 คัน 7 คัน ซื้อที่ซื้ออะไรบ้านหรูอลังการเยอะ พอมาวันหนึ่งเปลี่ยนควบการเมืองเจ้าที่รัฐเปลี่ยนโยกย้ายมาไม่สามารถควบคุมกลไกได้ คุณถูกไล่บี้ถูกตามจับถูกยึดถูก ในที่สุดก็เครียดไงเห็นไหม นี่คือความที่เรียกคิดไม่ดีทำไม่ดีแต่สำเร็จแต่ในที่สุดก็ไปไม่รอดไง ไปไม่รอด แต่ถ้าเกิดเราคิดดีทำดีแล้วประสบความสำเร็จด้วยเนี่ย คิดดูแล้วกันมันมีทั้งความสุขเพราะความสำเร็จเกิดจากการคิดดีทำดีเนี่ยนะมันอาจจะไม่หวือหวาอาจจะไม่รวยชั่วข้ามคืนปีเดียวไม่โอ้แบบเห็นหน้าเห็นหลังเลยอาจจะไม่ใช่แบบนั้นหรอก แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีความสุขทางด้านจิตใจ จิตก็ดี เราได้ เขาเรียกว่ามีรายได้จากน้ำพักน้ำแรงประสบความสำเร็จจากการกระทำของเราในสิ่งที่มันถูกที่ควร ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำถูกต้อง 100% หรอกอาจจะมีเบี้ยวไปบ้าง 10% 20% ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เอาเป็นว่า 80-90% มันถูกแล้วกันนะ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครทำถูกต้อง 100% ไง ไม่มีหรอกพูดถึงไงใครจะไปพูดอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีมันต้องมีเบี้ยวบิดบิดเบี้ยวมั่งเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ถ้าเกิดคิดดี ทำดีกับอาชีพแบบนี้ มันจะก้าวไปได้จริงไหมเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840 9 999 9347.
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 084 099 9347
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ มาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง มันจะมีอยู่สองจำพวก คิดดีทำดีกับคิดไม่ดีทำไม่ดี ใครจะรวยกว่ากัน เริ่มต้นจากคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีก่อนแล้วกัน คนประเภทนี้รวย เร็วกว่า รวยเร็วกว่าจริงๆ ผมเห็นมาหลายคนแล้วนะเขาเรียกว่าพวกนักปั่นเงิน อาชีพเขาเลยอ่ะ บริษัทดีๆถูกต้องเนี่ยไม่ไปหรอกไม่ทำแต่พวกนี้เก่งมีความสามารถ มักจะไป เลือกทำ กับบริษัทที่ สุ่มเสี่ยงล่อแหลม หรือระดมเงินระดมทุนในตรงนั้นนะคือรวยแล้วอ่ะ จะเข้าไปเลยคนพวกนี้ เขาจะทำอยู่ได้ไม่เกิน 3-4 เดือน พอแล้วสำหรับคนแบบนี้ แต่คนที่ตามเข้าไปไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเขาสามารถสร้างความสำเร็จภายใน 3-4 เดือนเต็มที่ไม่เกิน6 เดือน พอสำเร็จเขาเรียกกินหัวกะทิไปเรียบร้อยแล้ว หลอกคนมาร่วมงาน ตัวเองประสบความสำเร็จไอ้คนมาร่วมสำเร็จไม่สำเร็จไม่สนใจแต่ปากหวานพูดไว้ก่อนสร้างความหวัง เห็นไหม หลายๆคนเนี่ยนะ บอกว่าทำงานปีกว่าปีครึ่ง ไปออกรถทิ้ง ซุปเปอร์คาร์18 ล้าน25 ล้านนี้ ออกได้ฮะ ดาว ผมไม่เคยเห็นมีใครนะขับรถราคา20 กว่าล้านหมายถึงคนทำเครือข่ายขายตรงนะที่ทำแค่ปีกว่า ไปออกรถ ราคาแบบแพงๆมาเลยเนี่ย จ่ายเงินสดไม่มีหรอกพูดถึงนะจอมลวงโลกทั้งสิ้น คือเพื่อมาสร้างภาพเพื่อมาหลอกคนรุ่นหลังๆให้เข้ามาเป็นเหยื่อ ตัวเองจะได้ มีพลังแรงส่ง นี่แหละ บางคนรู้เท่าไม่ถึงการ ก็จะกลายเป็นเหยื่องับเพราะอยากโหคนนี้มันยังออกรถแบบนี้ได้เลย แต่ที่ไหนได้ มันร่วมหัวกับพวกบริษัทเจ้าของบริษัท คือสร้างเป็นตุ๊กตาโมเดลขึ้นมาหลอกคน แล้วก็โพสต์รูปทางอินเทอร์เน็ตว่าเห็นไหมเนี่ยทำแค่นี้ยังขับรถ เฟอร์รารี่คันละ28 ล้าน25 ล้าน รถเบนซ์คันละ10 กว่าล้านอย่างนี้ ในที่สุดบริษัทพวกนี้อาจจะไปไม่ได้ไปไม่รอด หลอกคนได้ไม่นานไงเจ๊ง โดนยึดหมดแหละ โดนยึดหมดเลยเพราะว่าเอาแค่เงินไปดาวแล้วก็ผ่อน ไอ้ดาวไม่กี่แสนบาทสร้างเพื่อสร้างภาพเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหมดาวเป็นล้านยังได้เลยเพื่อมาชูโรงเป็นโมเดล ก็ผ่อนได้ระยะหนึ่งถ้าบริษัทโตก็ดีไป บริษัทเจ๊งไปก็เลิกกันไปไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยส่วนมากโดนยึดหมดไงเนี่ยเราต้องรู้ให้ทันว่าบางทีคิดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย รวยแค่ฉาบฉวย เพราะไอ้คนพวกนี้มันจะไปหลอกคน3 เดือน6 เดือน หรือปีนึงอะหลอกไปเรื่อยแล้วย้ายไปใหม่แล้วเอาอีกแล้ว ใช้พฤติกรรมแบบนี้มาตลอด ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง หลอกล่อคนที่มีความโลภอยู่ในตัว ก็สรุปว่า ทำเครือข่ายคิดไม่ดีทำไม่ดี ไม่มีสิทธิ์รวยถาวร แล้วก็เป็นบาปเจ็ดชั่วโคตรด้วยนะเพราะไปหลอกคนเข้ามาชาวบ้านตาสีตาสาไม่รู้เรื่องเด็กจบใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้ามาเป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือแบบนี้ ก็เรียกบาปเจ็ดชั่วโคตรในบั้นปลายนะไอ้คนพวกนี้นะตกนรกทั้งเป็นก็คือชีวิตไม่ขึ้นอ่ะ เข็นไม่ขึ้นหรอกเพราะมันเป็นบาปไงไปหลอกคนมาเนี่ยเขาเรียกว่าหลอกชาวบ้านมาเนี่ยเขาเรียกว่าบาปเจ็ดชั่วโคตร นี่แหละเราต้องตั้งสติให้ดีๆ เรามาดูว่าฝั่งที่คิดดีทำดี มันมีโอกาสสำเร็จไหม ในระบบเครือข่ายขายตรง มีแต่ช้า โอ้ดีทุกอย่างเลยคิดดีทุกอย่างบวกทุกอย่างเขาสอนให้คิดบวกคิดบวก เห็นไหมดีแต่ช้า ต้องใช้เวลา กว่าจะสำเร็จได้ก็เป็นปี2 ปี3 ปี5 ปี10 ปี ก็ผมบอกแล้วไงว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องสะสมไง ไม่ใช่ได้มาแบบวูบวาบ มันต้องสะสมทีนิดนิดนิด จนกว่า เทวดาแห่งความสำเร็จมั่นใจว่า เราจะรักษาความสำเร็จได้แบบยั่งยืนเขาถึงจะปล่อยท่อความรวยอ่ะพูดง่ายๆนะ แบบเต็มๆใช่ไหมท่อความรวย เราจะได้แบบเต็มๆเลยตอนที่เรามีความพร้อมเท่านั้น ก็คือมีความรู้รอบรู้ทุกอย่าง ทีมงานเราพร้อม ทุกคนมีความพร้อมไงท่อความสำเร็จ แบบมาเต็มเลยนะ มันก็จะไหลมาเต็มๆเลยเมื่อเราพร้อมถ้าไม่พร้อมมันจะไม่ไหลมา ความสำเร็จก็จะไหลมาเท่าที่ความสามารถเรามี แต่อย่างน้อยเราก็ คิดดีทำดีไม่สร้างบาปเจ็ดชั่วโคตรพูดง่ายนะอย่าลืมนะบาปเจ็ดชั่วโคตรนี่น่ากลัวมาก ผมเห็นหลายคนนะ ตอนแรกๆโหแบบหน้าใหญ่ใจโตข้าราชการหลายคนเหมือนกันที่สมัยก่อนชอบจับคนนู้นคนนี้มาโหแบบไปตั้งตุ๊กตาว่าไอ้นี่มันโกงเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งที่เขายังไม่ได้โกง ผมบอกแล้วไง ในที่สุดบาปเจ็ดชั่วโคตรมันตามทันไง ทุกวันนี้ไง ชีวิตอยู่แบบ ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเห็นไหมเขาเรียกไปทำลายผู้คน ทำบาปกับชาวบ้านเนี่ยผมจะบอกให้นะไปหลอกชาวบ้านเนี่ย อาจจะเป็น10ชั่วโคตรแล้วตอนนี้นะไม่เจ็ดไม่ใช่เจ็ดนะบาปยาวนาน เขาทุกข์อยู่แล้วยังไปหลอกเขามาอีกอ่ะ ไอ้เนี่ย ไปทำลายทางความหวังคนเนี่ยคนที่ทำลายความหวังคนเนี่ย ก็บาปอีกเช่นเคย เขาอุตส่าห์มาแล้วก็หวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้าง แต่เราไปหลอกเขาแล้วก็ไปทำลาย จะโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้เท่าถึงการหรือตั้งใจทำลายก็สุดแล้วแต่ มันเป็นบาปไง คนเราเนี่ยมันก็แบบนี้แหละ วิถีชีวิตคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนะ คิดดีทำดีเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียรเข้าไปอีกมุ่งมั่นพัฒนาอดทนเข้าไปอีก มันจะสำเร็จได้เร็วขึ้น แต่คิดดีทำดีแล้วทำไปเรื่อยๆ ก็กว่าสำเร็จอย่างที่ผมบอกว่านานไง แต่คิดดีทำดีมุ่งมั่นพัฒนาต่อสู้อดทนขยันอดทนอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง ไม่ต้องไปสนใจเวลามัน ความสำเร็จจะมาเยือนเราเร็วมาก วันนี้รายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ